สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้อมครับ นี่วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาฝากเมื่อกี้ซีกับเอมี่เขาเอาการ์ดเชิญมา แจกเอ๊ะคู่นี้เขาแต่งงานกันแล้วไม่ใช่เหรอซีกับเอมี่
ใช่เขาแต่งงานกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยสงสัยจะเป็นนี่ฉลองมงคลสมรส
อ๋อ
เป็นงานเลี้ยงฉลองค่ะ
คือพิธีการแต่งงานอะไรของเขาเนี่ยเขามีไปแล้วว่าอย่างนั้น
ใช่ก็คือจดทะบงทะเบียนอะไร
นี่กินเลี้ยง
กินเลี้ยง
กินเลี้ยง เฉพาะเพื่อนฝูง
ใช่
เอ๊ะเราเป็นเพื่อนฝูงเขาไหม
โอ้ตายแล้วน่าสวย
โอ้สวยไหมดูซินี่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ตายสวย
โอ้ยตายแล้วภาพสวยป๋าคิดว่าจะแต่งใหม่เร็วๆนี้จะได้ถ่ายรูป
จริงเหรอป๋าเรียกสิเขาเรียกรีวาวอ่ะป๋าเป็นคริส
ใช่
อยากเข้าโบสถ์ขอ
อยากเข้าโบสถ์ใช่ไหม
อยากเข้าโบสถ์ช่วยรีวาวหน่อย
เดี๋ยวจะไปเอาโบสถ์วัดไหนดีอ่ะ
ไม่ใช่ เข้าโบสถ์คริสไงที่เขาแลกแหวนกันใหม่ไง
เนี่ยว่าจะแต่งงานแล้วอยากถ่ายรูปสวยๆแบบนี้ขาดอย่างเดียวเจ้าสาวคนใหม่ยังหาไม่ได้เลย เจ้าสาวคนเก่าไม่ไหวแล้วเดินแล้วโดนพัดลมแล้วกระพือหนังหน้ากระพือ
ต้องพี่อีทเนี่ยแหละไม่ได้แหมทำเป็นผู้
แต่ว่าหลายๆคนยังไม่ได้ดูภาพที่พิธีแต่งงานเขาเลยนะ
งั้นเราไปดูกันเลยไหมคะ
ค่ะ
โอ้รอกันมานานมากจะ8 ปีแล้วเนอะ
มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ขอให้รักกันนานๆนะฮะ
มีหลานไวๆแล้วกันครับเราจะได้เห็นหลาน
ต้องบอกซีว่าต้องขยันขยันหน่อยครับ
คืนนี้เลยครับซีนะอย่ารอช้า
ดีใจด้วยจริงๆนะคะแล้วก็ชีวิตครอบครัวเนี่ยเป็นอีกก้าวหนึ่งที่มันมีความสุขมากๆ
มีลูกมาเป็นผู้หญิงครูไปจีบอ่ะ
แล้วก็ทิ้งเลย
ดองกันอีก
แล้วให้ภูทิ้งด้วยไม่ได้หรอ
ครับผมรักทั้งคู่ครับรักทั้งคู่
วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของมี่กับซีนะคะก็เป็นวันมั่นนะคะทำพิธีไทยแล้วก็มีพิธีจีนนะคะตอนนี้กำลังรอเจ้าบ่าวนะคะมาสู่ขออยู่เห็นบอกว่าจะมาทางเรือนะคะยิ่งใหญ่ใช้ได้เลยแล้วก็ประตูเงินประตูทองเนี่ยมีเยอะมากนะคะไม่รู้ว่าจะอดทนพอหรือเปล่าที่จะฝ่า ด่านต่างๆเข้ามาเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ตลอดไป
I love you. รักอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเติมอีกว่ารักขนาดไหน I love you so much.
ไม่ต้องพูดดีกว่าคิดว่ามา เอามาเลย
ไม่ได้เงินเลยใช่ไหม
เอามาเลย
การมันเต้นฮูลาฮูปเนี่ยนะคะมันจะโชว์ถึงลีลาค่ะซึ่งทำตกสองรอบแรกนี่ถือว่าไม่เลิศแต่ตอนหลังโอเคแล้วถ้านานๆหน่อยจะอึด หรือเปล่า
ฉันนั้นยังรักเธอไม่เปลี่ยนไป ตื่นตอนเช้า ได้มาพบกัน สิ่งนั้น ยังมี ความหมาย ขอยืนยันคำเดิมที่เคยบอกออกไป จะอยู่กับเธอนานจนถึงวัน ที่ตัวฉันหยุดลมหายใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ จะอีกนานเพียงใด จากวันแรกเจอ ฉันเชื่อเสมอ ว่าเธอคือคู่ชีวิต
นับจากวันนี้ไปก็คงจะเป็นชีวิตคู่ที่เริ่มต้นกันอย่างจริงจังแล้วนะคะก็ขอให้เส้นทางชีวิตคู่ของพี่ๆราบรื่นแล้วกันแล้วก็ขอให้มีกันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอให้ทุกอุปสรรคนั้นผ่านพ้นไปด้วยกำลังใจที่ทั้งคู่มีให้กันและกันค่ะ
น่าดีใจมากนะครับพอเห็นเขาเจอ คู่ของเขานะครับแล้วก็ได้มามีส่วนร่วมในพิธีที่บ้านผมนะครับเป็นที่เดียวที่ผมแต่งงานด้วยขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับดูแลกันดีๆ
คนทั้งประเทศลุ้นกันคนทั้งประเทศเอาใจช่วยกันว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีวันนี้ก็ happy birthday นะ <laughs> วันนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับขอให้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตครอบครัวที่มีความสุขตลอดไปนะครับ
คู่นี้เขารักกันมายาวนานมากอาจจะมีอุปสรรคบ้างอะไรมากก็จนมาถึงวันนี้นะคะดีใจกับน้องด้วยนะคะมองแล้วก็นึกถึงตัวเองว่าเราจะมีวันแบบนี้กับเขาบ้างไหมอะ
มีหลานเร็วๆพวกเรารอชมรอดูอยู่ว่าหลานจะหน้าตาเหมือนน้องซีหรือเหมือนน้องเอมมี่นะครับแต่อยากให้หลานออกมาเหมือนทั้งคู่เลยจะได้น่ารักพวกเราคุณลุงยังรอหลานอยู่นะครับขอให้ทั้งคู่รักกันมากๆนิดนิรันดร์นะครับ
เป็นไงบ้างคะคุณ
ก็โอเคนะ ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ท้าทายดี ผมแปลกใจมากเลยทำไมทุกคนแทนที่จะพูดว่าเออซีดูแลเอมี่ด้วยนะ ทุกคนพูดเหมือนกัน บอกว่าเอมี่ฝากดูแลซีด้วย
เอมี่ดูแล
<laughs> ไม่มีใครพูดให้ผมดูแลเขาเลย
วันนี้เราก็มีก่อนที่เราจะเริ่มพิธีก็มีไหว้ป๊าป๊ามาม่า
บอกคุณพ่อคุณแม่ครับว่าวันนี้ผมอยากจะบอกให้รู้ว่าผมภูมิใจที่ผมได้เป็นลูกเขา แล้วก็วันที่ผมมีความสุขที่สุดเนี่ยมันมาถึงแล้ว ถ้าเราลองจินตนาการว่าในโลกใบนี้ไม่มีเขาเนี่ย ผม ก็ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร หรือว่า อะไรทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จเงินทองชื่อเสียงอะไรก็ มันก็คงจะไม่มีความหมายอะไรเงี้ยครับ
ก่อนเราจะมาถึงวันนี้ก็ชอบถามเพื่อนๆที่แต่งงานไปแล้วอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยพอแต่งแล้วมันยังจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่าเราก็ถือว่าเราคบกันมานานอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบมันไม่เหมือนเดิม มันจะรักกันมากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็
เหรอ เพิ่งสวมแหวนไม่ถึง2 วินาทีสั่งจังเลยเนี่ย อย่างนี้
เออคุยไปเถอะเขากินแล้ว
แต่งงานกันปุ๊บแทนที่จะเรียกพี่ซีคะมาทานข้าวไหมอะไรเงี้ย <laughs> เป็นไงฮะ ไปดูเนี่ยสีภรรยาผม กินก่อนเลย
โอ้หวาน
วันวานยังหวานอยู่ของเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆ
น่ารัก
ขอให้มีลูกไวๆ
ขอให้มีลูกไวๆดีกว่านะคะอ่ะ
ใช่แล้ว นะ
ช่วงหน้าค่ะป๋าเดี๋ยวเรายกเวทีเนี่ยค่ะให้กับเวทีการประกวดเลยละกัน
ครับ ประกวดนางงามใช่ไหม
ประกวดนางงามแล้วทำไมนะไม่นางงามธรรมดาด้วยนะเขาไม่รู้ว่าจะมีการแย่งมงกุฎกันหรือเปล่า
อุ้ยมีแย่งชิงมงกุฎกันด้วยเหรอ
มีแย่งชิงมงกุฎด้วยนะคะต้องติดตาม
โอ้เดี๋ยวต้องเตรียมตัวละ
ช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ได้เทียบกันไปเลย
ยังไงนะน้องสองคนว่าเหม็นเปรี้ยวไหมครับ
ใช้พลังเยอะมากเลยค่ะเพิ่งรู้ว่าพอเล่นแบบนี้แล้วมันต้องใช้สายตาเยอะมาก วันแรกปวดหัวไปเลยอะค่ะ
ไม่ใช่เวทีธรรมดานะเป็นนางนพมาศครับโทษ แล้วแฟนออกกำลังกายไหม
อ๋อค่ะ
แฟนคนไหนแฟนคนไหนเลย
คนที่
คนเดิม
ไม่ใช่
ขอเกาะด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้เลยเดี๋ยวโอ้ ขวา
ทำไมไม่แกล้งเขา
ยังไม่แกล้ง
ผมกลัวโดนตำรวจจับครับผม
จำเอาไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึง